ถ้าเราพูดถึงนาฬิกานะเราดูทั้งหมด สาม อย่างเกี่ยวกับนาฬิกานะครับ คือดู ตัวเรือนนะครับ ดูกลไกและดูสายนะครับจำให้ได้นะครับ สาม อย่างอยู่แค่นี้นะครับ และที่เหลือจะเป็นอุปกรณ์ในการเสริมวิธีการดู เช่นมีกล่องและ มีใบรับประกันนะครับ การซื้อนาฬิกาในเวอร์ชั่นใหม่ๆเนี่ยมันจะง่ายนะครับ ค่อนข้างง่าย เนื่องจากว่านาฬิกาตั้งแต่ปีสัก สองพัน ขึ้นมานะครับ เราคุยกันว่า ยี่สิบ ปีเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยควรจะเก็บกล่องใบรับประกันไว้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนาฬิการุ่นนี้ ถ้าเราเห็นว่านาฬิการุ่นเนี้ย เราจะต้องดู serial number ของเขาเนี่ยด้วยการต้องแกะสายนะครับ เพราะฉะนั้นการแกะสายเนี่ยก็จะสำหรับคนที่ใช้เครื่องมือได้ละ แต่ถ้าเราใช้เครื่องมือไม่ได้เนี่ยนะฮะ ถ้าเราจะต้องลงทุนกับนาฬิกาชิ้นนี้มูลค่าหลายๆแสนบาทนะครับ ก็ต้องแกะหาคนแกะให้ได้นะครับ เพื่อเทียบกับใบรับประกันที่อยู่มาคู่กันนะครับ แต่ว่าจะมีคำถามว่าถ้าเราซื้อนาฬิกามือสองแล้วไม่มีกล่องใบรับประกันมา อันนั้นน่ะมันจะเป็นเหตุสำคัญเลยครับที่ทำให้คนเนี่ยพลาดนะครับ มีวิธีการการดูหลักง่ายๆแค่นี้ครับ คือคุณต้องมีอุปกรณ์ในการส่อง เพื่อหารายละเอียดในหน้าปัดให้ได้นะครับ การทำเช่นนี้นะครับจะทำให้เหมือนกับคุณเนี่ยเข้าใจเลยนะครับว่านาฬิกาเรือนเนี่ย ผ่านการซ่อมบำรุงหรือทำบางอย่างผิดเพี้ยนผิดประเภทมา มากแค่ไหนนะครับ ถ้าคุณไม่รู้เรื่องวัสดุนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของความอันตรายนะครับ คุณจะต้องเสียเงินหรือพลาดแน่นอนนะครับ ถ้าคุณเข้าใจว่าสแตนเลสเป็นสแตนเลสนะครับ แต่ถ้านาฬิกาเรือนนี้นะครับ เป็น white gold เราเห็นว่ามันเป็นสีเดียวกันแบบนี้ คุณสามารถจะแยกแยะมันได้อย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นการแยกแยะเรื่องวัสดุเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่สำคัญต้องมาควบคู่กับคนที่ช่วยดูนะครับ อันนี้อย่าพลาดนะครับ คุณต้องหาคนที่มีประสบการณ์ มีความรู้ทำอันนี้ควบคู่ไปกับคุณให้ได้ครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN Wealthguide นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางของ TNN ช่อง สิบหก และอย่าลืมนะครับ เรายังมีคลิปวิดีโอดีๆ และรายการสดให้ติดตามได้อีกมากมายครับ